พอเร็ว
เอาเนี่ย เอาที่ซิมนี้ไหม เดี๋ยวประกองตาดู เอานั่งลงนั่งลง ซิมโทรศัพท์
ซิมโทรศัพท์ที่ขโมยโทรศัพท์เนี่ยจะกระชากมาแล้วจะขอซิม
คือ
คือว่ารถเขา คือว่ายังคนละกัน
แจ้งหลนแจ้งมา
แดง รถสีแดงรถมอเตอร์ไซค์สีแดงมีข้อมูลแค่นี้แล้วคนนั่งท้าย วันนี้บ้านใครนี่
โอเคครับ อันนี้ หมดนะ
คือหลังก่อน
สวย เดี๋ยวนะครับ
ไม่ใช่ผมนะครับ
เออเนาะเดี๋ยวก่อน
บอกว่า
ชื่อเตยชอบ น้องที่เอาดักนี่เลย
เรียก
7อยู่ซอยไหนซอยไหน ที่ โอเคครับน้องแล้วเราอ่ะ อยู่ ซอย ครับนี่ครับ
โอเค thank you ขอบคุณมาก
Pegang ini macam dia motor belakang.